รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก้าวไกลไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย ก้าวไกล ไปด้วยกัน เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์ทุกวันคืน กรมวิชาการเกษตรยั่งยืน รวมพลิกฟื้นคืนชีวิตให้แผ่นดินไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านการผลิตพืช และเทคโนโลยีทางการเกษตรที่เหมาะสม ให้คุณผู้ชมนำไปปรับใช้ในการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตของคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะ มันสำปะหลังถือเป็นพืชไร่เศรษฐกิจที่มีความสำคัญค่ะ เพราะนอกจากจะเป็นพืชอาหารแล้ว ยังเป็นพืชที่มีความสำคัญในเรื่องของอุตสาหกรรมด้านอื่นๆ ที่สำคัญเลยยังมีศักยภาพในการผลิตเอทานอล ซึ่งถือเป็นพืชพลังงานทดแทนอีกด้วยนะคะ โดยประเทศไทยถือเป็นผู้นำด้านการผลิตและส่งออกมันสำปะหลังของโลกค่ะ เรามีพื้นที่การผลิตประมาณ เก้าจุดหนึ่งห้า ล้านไร่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรมีความต้องการในการผลิตมันสำปะหลังให้มีปริมาณผลผลิตเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นการจัดการธาตุอาหารในดินจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ วันนี้ในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นา บับเบิ้ลจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตร เรื่องการตอบสนองมันสำปะหลังต่อการจัดการธาตุอาหารในกลุ่มดินร่วน ชุดดินห้วยโป่ง ซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมกันให้ได้นะคะแต่ตอนนี้ไปพบกับช่วงสินค้าเกษตรปลอดภัยกันก่อนเลยค่ะ
จากปัญหาความไม่ปลอดภัยของสินค้าเกษตร ไม่ว่าจะเป็นการปนเปื้อนสารเคมีและจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ด้วยเหตุนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงให้ความสำคัญในการนำการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ จี เอ พี Good Agricultural Practice มาส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจในภาคการเกษตรของประเทศ เพื่อให้เกิดการปฏิบัติ เพื่อป้องกันหรือลดความเสี่ยงของอันตรายที่เกิดขึ้นระหว่างการเพาะปลูก การเก็บเกี่ยว และการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อให้ได้ผลิตผลที่มีคุณภาพ ปลอดภัย และเหมาะสมต่อการบริโภค โดยให้กรมวิชาการเกษตรเป็นผู้ดำเนินการ จากการดำเนินการพบว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกษตรกรผลิตสินค้าเกษตรไม่ปลอดภัย เป็นเพราะเกษตรกรส่วนใหญ่ยังขาดความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย รวมถึงขาดความเชื่อมโยงระหว่างผู้ผลิต ผู้ค้า และผู้บริโภค ทำให้ตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยในประเทศมีจำกัด
การที่จะเป็นสินค้าปลอดภัยได้ก็ต้องมีระบบการจัดการที่ดี มีความเชื่อมั่นได้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาคำแนะนำทางวิชาการของกรมวิชาการเกษตร ไม่เคยมีคำแนะนำใด ๆ เลย ที่จะนำไปใช้ในการผลิตสินค้าไม่ปลอดภัย แต่อาจจะเกิดด้วยมาตรการหรือวิธีการหรือการปฏิบัติของพี่น้องเกษตรกรหรือแม้แต่ขั้นตอนอื่นเราออกจากฟาร์มมาแล้วก็ตาม อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยได้ สิ่งต่างเหล่านี้เพื่อสร้างความเชื่อมั่น จึงต้องมีระบบเข้าไปกำกับ เพราะฉะนั้นการมีระบบเข้าไปกำกับเนี่ยเขาเรียกว่าระบบการผลิตแบบเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ จี เอ พี เพื่อจะดูแลแต่ละขั้นตอนว่ามีความเชื่อมั่นได้ เพราะฉะนั้นการทำสินค้าเกษตรปลอดภัยคือการสร้างระบบ ให้เกิดความเชื่อมั่นในการนำไปสู่สินค้าที่มีความปลอดภัยในระดับหนึ่งนะครับยืนยันนะครับว่ามีความปลอดภัยระดับหนึ่งอาจจะไม่ถึงขั้นอินทรีย์แต่ยังมีการใช้สารเคมีบ้างแต่ใช้อยู่ในระดับที่มีความปลอดภัยเช่นเมื่อใช้แล้วก่อนเก็บเกี่ยวกี่วันจะต้องทอดระยะตามผลการทดลองทางวิชาการที่กรมวิชาเกษตรได้ทดลองไว้แล้วว่าถ้าเกินสิบสี่วันหรือเกินเจ็ดวันค่อยเก็บผลผลิตมาขายสารเคมีที่ใช้จะสลายไปโดยธรรมชาติไอ้อย่างเงี้ยจะต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัด กรมการเกษตรก็จะเข้าไปดูแลให้รับรองดูแลระบบให้เพราะฉะนั้นการนำไปสู่ความปลอดภัยของสินค้าเกษตรและอาหารต้องเป็นสินค้าที่เราต้องกินเข้าไปมันเข้าไปสู่ร่างกายเราถ้ามีสินค้าที่ไม่ปลอดภัยในสภาพธรรมชาติก็ดีหรือใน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 ห้องครัวที่ไหนก็ตามเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อวิถีชีวิตของคนเราเพราะฉะนั้นระบบจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราให้ความสำคัญกับการพัฒนาและรับรองระบบนำไปสู่การผลิตสินค้าที่มีความปลอดภัยขึ้น
จากการนำระบบการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับผู้บริโภคทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ สร้างความเชื่อมั่นในสินค้าทางการเกษตรของประเทศไทย ทำให้เกิดระบบการผลิตสินค้าเกษตรแบบยั่งยืน กรมวิชาการเกษตรในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลเรื่องมาตรฐานสินค้าพืช และกำกับดูแลตามพระราชบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้มีการดำเนินการในด้านกฎระเบียบ การตรวจรับรองมาตรฐานสินค้าพืช กฎหมายต่างๆ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานของโลก ที่สำคัญเพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันให้กับเกษตรกร และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศไทยได้มากที่สุด
ปัจจุบันการผลิตมันสำปะหลังมีการเปลี่ยนแปลงไป โดยมีการปลูกมันสำปะหลังที่หลากหลายขึ้นค่ะ ทั้งในดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำถึงความอุดมสมบูรณ์สูง ซึ่งทำให้มีการใช้ปุ๋ยเคมีในอัตราที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งหากใช้ไม่ถูกวิธี และในอัตราที่ไม่เหมาะสมแล้ว จะทำให้เป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิตโดยไม่จำเป็นค่ะ คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้บับเบิ้ลก็อยู่กับคุณวันลีอมรพล นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษจากศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองค่ะ สวัสดีค่ะ
ดี
ปกติมันสำปะหลังเนี่ยค่ะ เราปลูกมากในภาคไหนอะคะ
ค่ะส่วนใหญ่ก็จะปลูกมากในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็จังหวัดที่ปลูกมากก็จะเป็นจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อืม แล้วจริงๆแล้วมันสำปะหลังนี่เขาชอบดินชนิดไหน
เจ้าจะเป็นดินทรายแล้วก็ดินร่วนปนทรายค่ะเขาชอบมากซึ่ง
อ๋อ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังก็จะเป็นดินทรายแล้วก็ดินร่วนปนทรายเนี่ยค่ะค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เกษตรกรนะคะ ถ้าอยากจะลดต้นทุนการผลิตจะมีวิธีการแนะนำให้เขาปลูกมันสำปะหลังยังไงคะ
ในการปลูกมันสำปะหลังถ้าจะเป็นการลดต้นทุนนะคะเกษตรกรก็จะต้องเก็บตัวอย่างดินมา วิเคราะห์ดินก่อนปลูกนะคะเพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์ดินก่อนปลูกเนี่ยเราจะทำให้รู้ว่าดินของเรามีธาตุอาหารเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ควรจะใส่เท่าไหร่นะคะซึ่งโดยทั่วไปเกษตรกรเนี่ยยังปลูกมันสำปะหลังก็จะ มีการใส่ปุ๋ยสูตรเสมออย่างเช่นสูตร สิบห้า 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 นะคะซึ่ง
อืม
การใช้ปุ๋ยกับมันสำปะหลังส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำให้ใช้สัดส่วนของไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมเป็นสัดส่วน
ค่ะ
สองต่อหนึ่งต่อสอง นะคะนั่นก็คืออย่างเช่นสูตรที่มีขายทั่วไปก็อย่างเช่นสูตร
อ๋อ
สิบห้า สิบห้า เจ็ดสิบแปด นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกษตรกรเก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ก่อนเนี่ยเราจะรู้ว่าธาตุอาหารมีเท่าไหร่ก็จะเป็นการลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยนะคะ
ค่ะ อืม แสดงว่าการวิเคราะห์ดินมีความสำคัญมากๆเลย
ใช่ค่ะมีความสำคัญที่จะต้องลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ย
อืม จึงเป็นที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้เกิดขึ้น เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้เราเริ่มขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะก็งานวิจัยชิ้นนี้ก็เกิดจากที่เกษตรกรใช้ปุ๋ยยังไม่เหมาะสมนะคะเราก็ จึงมีการวิจัยว่าทำยังไงที่จะให้เกษตรกรได้ใช้ปุ๋ยได้เหมาะสมค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยต้องเก็บตัวอย่างดินก่อนปลูกเพื่อ
อืม
วิเคราะห์แล้วก็ดูว่ามีปริมาณธาตุอาหารเท่าไหร่และควรจะใส่เท่าไหร่ซึ่งวัตถุประสงค์ของการวิจัยก็คือเพื่อเป็นการให้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยให้เหมาะกับพื้นที่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เลือกพันธุ์ให้เหมาะกับพื้นที่ที่เราจะปลูกด้วยนะคะ
งานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ เรามีวิธีการวิจัยยังไงบ้างคะ
ก็เริ่มต้นด้วยจากการที่เราเก็บตัวอย่างดินนะคะก่อนจะเก็บตัวอย่างดินเราก็ทำ soil profile ก่อนดูว่าชุดดินที่เราศึกษาเนี่ยตรงกับชุดดินที่เราต้องการศึกษาหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็เก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการนะคะว่าผลวิเคราะห์ดินเป็นยังไงเพื่อแนะนำการใช้ปุ๋ยกับมันสำปะหลังนะคะจะมีการปลูกมันสำปะหลังพอปลูกไปเสร็จแล้วก็อายุประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วก็มีการกำจัดวัชพืชตามปกตินะคะหลังจากนั้นเราจะมีการเก็บตัวอย่างที่อายุประมาณหกเดือนแล้วก็ตอนที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตที่อายุสิบสองเดือนว่าปริมาณธาตุอาหารที่มันสำปะหลังดูดใช้ไปสะสมอยู่ในส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นส่วนของใบต้นเง่าหัวเนี่ยว่ามันจะดูดธาตุอาหารแต่ละส่วนไปเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ๋อ คือเก็บต้นจริงจากพื้นที่ไปตรวจเลย
เก็บค่ะ ใช่ใช่ไปตรวจดูว่าธาตุอาหารไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมในแต่ละส่วนต่างๆเนี่ยมันดูดใช้ไปสะสมอยู่ในส่วนนี้เท่าไหร่นะคะแล้วพอเราเอาผลผลิตไปขายซึ่งเอาผลผลิตออกไปจากพื้นที่จะมีปริมาณธาตุอาหารติดไปกับหัวมันสำปะหลังหรือผลผลิตออกไปเท่าไหร่นะคะเราก็พบว่าปริมาณธาตุอาหารที่ติดอยู่ในกับหัวมันสำปะหลังที่เราไปขายเนี่ยจะมีธาตุโพแทสเซียมติดไปมากนะคะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งงานวิจัยชิ้นนี้ก็เป็นที่มาว่าเราแนะนำการใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมก็คือจะเป็น สิบหก แปด ยี่สิบสี่ เดิมทีเดียวเนี่ยคำแนะนำการใช้ปุ๋ยกับมันสำปะหลังของกรมวิชาการเกษตรในดินทรายและก็ดินร่วนปนทรายเนี่ยก็จะให้ใช้
ค่ะ
สิบหก แปด สิบหก นะคะ จากงานวิจัยเราเราก็พบว่าการใช้ปุ๋ย สิบหก แปด ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตเพิ่ม
ค่ะ
ซึ่งเดิมที่เราใช้
ปุ๋ยสูตรเดิม
ปุ๋ยสูตรเดิมเนี่ยคือ สิบหก แปด สิบหก ก็จะมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อไร่
ค่ะ
พอเปลี่ยนมาเป็น สิบหก แปด ยี่สิบสี่ เนี่ยต้นทุนการใช้ปุ๋ยก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ก็คือ
อ๋อ
ก็จะทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตาม
เพิ่มขึ้นประมาณสองร้อย บาท
ใช่ประมาณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อย กิโลต่อไร่
โอ
ซึ่งพอเราไป้ขายได้ประมาณกิโลสองบาท สองบาทนิดๆเนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นมาประมาณไร่ละประมาณ แปดร้อย บาทค่ะ
อืม คือเราใช้ต้นทุนในเรื่องของปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพียงแค่สองร้อย
ก็เพิ่มขึ้น
บาทแต่ปริมาณผลผลิตเนี่ย
ใช่แต่ว่ามีรายได้เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
หักลบกันแล้วประมาณ หกร้อย บาทต่อไร่ มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อ โอ้ คุณผู้ชมคะได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของจริงดีกว่าว่าปริมาณผลผลิตที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือผลผลิตที่ได้จากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห มันหัวใหญ่มากๆค่ะ
ค่ะ
จากเดิมจะเป็นหัวขนาดเล็กหรือผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เราใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินที่เราจากงานวิจัยที่เราบอกว่าใช้ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะทำให้มันสำปะหลังหัวใหญ่ขึ้นก็นั่นก็คือผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จากงานวิจัยเราก็พบว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นประมาณ สี่ร้อย กิโลต่อไร่นะคะ
อืม
ก็จะทำให้เกษตรกรมีรายได้จากการขายหัว มีรายได้เพิ่มขึ้นก็คือถ้าเพิ่มขึ้นมา สี่ร้อย ขายได้กิโลละสองบาท ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ แปดร้อย บาท
ต่อหนึ่งไร่
ประมาณ ต่อหนึ่งไร่ค่ะ
อืม แล้วก็ผลผลิต
หัวก็จะใหญ่
มีคุณภาพดีหัวใหญ่มากๆ
ใช่ค่ะแป้งก็ดีนะคะ
ค่ะ และทราบมาว่างานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ ได้รับรางวัลด้วย เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ได้รับรางวัลงานวิจัยประยุกต์นะคะ ระดับชมเชยค่ะ
อืม รู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็ก็รู้สึกดีนะคะ ก็จะได้นำผลงานวิจัยชิ้นนี้นะคะ ไปเผยแพร่สู่เกษตรกร ซึ่งจะทำให้เกษตรกรจะมีได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และก็มีรายได้เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ จากงานวิจัยชิ้นนี้ค่ะ เรามีการต่อยอดยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็งานวิจัยชิ้นนี้นะคะ พอเราได้คำแนะนำการใช้ปุ๋ยมาแล้วเนี่ย เราก็จะส่งต่อให้สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตต่างๆนะคะ ที่ทำการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยไปทดสอบในพื้นที่ พื้นที่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นดูว่าเกษตรกรเขายอมรับเทคโนโลยีที่เราให้ไปหรือเปล่าค่ะ ส่วนนักวิชาการก็สามารถที่จะนำผลจากการที่เราวิจัยเนี่ยไป ต่อยอดอื่นๆได้ อย่างเช่นว่าลักษณะดินก็เป็นดินทรายหรือเป็นดินร่วนปนทรายควรจะใช้แนะนำเกษตรกรเป็นปุ๋ยเป็น
ค่ะ
สิบหก แปด ยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม เพื่อให้ได้ผลผลิตคุณภาพดีแบบนี้เลย
เพื่อรับดีใช่ค่ะ
ค่ะ สุดท้ายอยากให้ฝากถึงเกษตรกรที่ชมรายการอยู่ค่ะ ถึงการปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าเกษตรกรอยากจะปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตดีนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นแรกเลยก็จะควรจะเก็บตัวอย่างดินไปวิเคราะห์ก่อนนะคะ ดูว่าดินเรามีธาตุอาหารเป็นยังไง ควรจะใส่ปุ๋ยยังไง แล้วก็ในส่วนของท่อนพันธุ์นะคะ ก็ควรจะคัดเลือกท่อนพันธุ์ที่มีคุณภาพก็คืออายุประมาณ แปดถึงสิบสี่ เดือน ไม่ควรเลือกท่อนพันธุ์ที่อายุอ่อนหรือมากเกินไปนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็จะเห็นว่ามีโรคแมลงเริ่มมาระบาดขึ้นนะคะ เราก็ควรจะแช่ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังก่อนนะคะ แล้วก็ไปปลูก ปลูกก็ใส่ปุ๋ยให้เหมาะกับสภาพของพื้นที่ก็คืออย่างเช่น อย่างที่เราบอกว่าดินทรายหรือดินร่วนปนทรายจากงานวิจัยเราเนี่ยให้ใช้ สิบหก แปด ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ นอกจากนั้นเกษตรกรก็ต้องหมั่นตรวจแปลงหลังจากปลูกไปแล้วนะคะ ว่ามีโรคแมลงเข้ามาในแปลงเราหรือเปล่าดูวัชพืชว่าควรจะกำจัดวัชพืชให้เหมาะสมนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวที่อายุประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็
ค่ะ
จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถติดต่อขอคำแนะนำดีๆแบบนี้นะคะ ได้จากหน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรใกล้บ้านท่านค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งผลงานวิจัยนะคะ ที่ช่วยให้พี่น้องเกษตรกรสามารถเลือกใช้ปุ๋ยได้อย่างเหมาะสมกับความอุดมสมบูรณ์ของดินและความต้องการของพืชค่ะ ซึ่งก็จะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณวัลลีอมรพลนะคะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษจากศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปติดตามข่าวสารทางการเกษตรที่น่าสนใจในช่วงเรื่องเล่าข่าวเกษตรกันต่อเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับ วันนี้เรื่องเล่าข่าวเกษตรมีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรมากมายไปติดตามกันเลยครับ เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กรมวิชาการเกษตรจัดกิจกรรมปั่นปั่นจากชายเลนสู่ขุนเขาร่วมใจปั่นอนุรักษ์พันธุ์รองเท้านารีเหลืองกระบี่โดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนำขบวนผู้บริหารพร้อมข้าราชการเจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตรรวมถึงพี่น้องประชาชนปั่นจักรยานจากจุดเริ่มต้นที่หาดนพรัตน์ธาราไปตามเส้นทางสิ้นสุดที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่รวมระยะทางประมาณ สามสิบหก กิโลเมตร โดยระหว่างเส้นทางปั่นจะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวนางพร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมและฟังบรรยายสรุปเกษตรสวนทางโดยปราชญ์ชาวบ้านรวมถึงกิจกรรมอันเป็นประโยชน์อีกมากมาย จากนั้นในวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่สังกัดสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ เจ็ด กรมวิชาการเกษตรจัดงานพิธีปล่อยรองเท้านารีเหลืองกระบี่คืนสู่ป่าและพิธีเปิดโครงการศูนย์เรียนรู้การผลิตแบบผสมผสานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่
คือรองเท้านาลีเนี่ยเป็นถิ่นเดิมเขาอยู่ในป่านะครับหรือว่ายิ่งเหลืองกระบี่พบที่ในในป่าของกระบี่ปัจจุบันนี้รองเท้านาลีเนี่ยนำมาใช้ในการปรับปรุงขยายพันธุ์แล้วก็ ดำเนินการธุรกิจการค้ามากมาย นะครับก่อให้เกิดการนำเอามาใช้ประโยชน์มาก ถ้าเผื่อเราจะเก็บจากป่าเอามาใช้ประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะสูญสิ้นเพราะฉะนั้นพระราชดำริของพระองค์ท่านที่มีทรงพระดำริให้โครงการพระราชดำริทั้งหลายเนี่ยที่จะคืนกล้วยไม้รองเท้านารีสู่ป่าจึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกว่าวันนี้ทรัพยากรของชาติจะร่อยหรอลงไปเรื่อยๆวิธีการเดียวที่จะทำได้คือจ้างจิตสำนึกให้คนในชาติเนี่ยรักป่าเอารักกล้วยไม้นารีรองเท้านารีกลับคืนสู่ป่าให้ได้ประการที่สองนะครับรองเท้านารีทุกวันนี้เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งที่ทำการค้าได้มากทำเงินให้กับประเทศไทยได้เยอะแต่ว่าเอาไปทำธุรกิจต่อเนื่องจะไปปรับปรุงพันธุ์ผสมพันธุ์หรือขยายพันธุ์ตามความต้องการของตลาดก็ว่าไปแต่ฐานทางพันธุกรรมต้องมีและสำคัญที่สุดคือต้องมีฐานทางพันธุกรรมเพื่อนำไปสู่การขยายพันธุ์ต่อเนื่องเพราะประเทศไหนก็ตามถ้าฐานพันธุกรรมไม่มีนะครับนั่นคือความสูญเสียความมั่นคงทางด้านอาหารโดยสิ้นเชิงรองเท้าลงตาลีก็เป็นกล้วยไม้อีกประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจชาติ
ที่เราตั้งชื่อเป็นเหลืองกระบี่เพราะว่าลักษณะดอกของกล้วยไม้ชนิดนี้ดอกจะเป็นสีเหลืองจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีจุดปากด้วยสีน้ำตาล ที่จริงแล้วกล้วยไม้รองเท้านารีมันก็มีหลากหลายหลายสายพันธุ์แต่ว่ามันอยู่ที่แหล่งที่เกิดหลายพื้นที่ทางทางภาคเหนือก็มีทางภาคใต้อย่างดอกสีขาวเนี่ยเราเรียกขาวสตูลก็มีนะครับ แต่ว่าที่จังหวัดกระบี่ที่เราเจอเนี่ยจะเป็นดอกสีเหลืองเป็นลักษณะเด่นของจังหวัดกระบี่นะครับเราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเหลืองกระบี่นะครับที่จริงกิจกรรมตัวนี้เราก็ทำต่อเนื่องกันมาทุกปีเป็นเวลาประมาณยี่สิบปีแล้วนะครับ เราไม่ได้ปล่อยเฉพาะในพื้นที่ของ กรมวิชาการเกษตรเราปล่อยทุกพื้นที่ที่ในจังหวัดกระบี่ที่มีกิจกรรมนี้ร่วมกันกับทางจังหวัดหรือว่ากับ องค์กรท้องถิ่นหรืออะไรต่างๆนะครับ
โดยภายหลังพิธีเปิดงานผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้นำพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่กว่า หนึ่งพัน ต้นไปปลูกบริเวณเชิงเขาเพื่อขยายพันธุ์กลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีพระราชประสงค์จะอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ให้คงอยู่ตลอดไป และในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมวิชาการเกษตรลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของไร่อ้อยตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีซึ่งโดนตั๊กแตนข้าวหรือตั๊กแตนไฮโรไกลฟัสระบาดหนักในพื้นที่โดยตั๊กแตนข้าวมีลักษณะลำตัวมีหลายสีทั้งสีเขียวอ่อนสีน้ำตาลแดงเหลืองอ่อนและบางตัวก็จะมีสีดำกัดกินใบอ้อยจนเหลือแต่เส้นกลางใบทำให้ต้นอ้อยชะงักการเจริญเติบโตกรมวิชาการเกษตรจึงต้องเร่งดำเนินการกำจัดวงจรของตั๊กแตนข้าวไม่ให้ระบาดออกไป
ตั๊กแตนที่ระบาดทำลายอยู่ในเขตจอมบึงราชบุรีขณะนี้ชื่อตั๊กแตนข้าวที่ตั๊กแตนข้าวเพราะเราพบครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ในนาข้าวพืชอาหารเขามากกว่าข้าวอ้อยข้าวโพดนะครับหลายหลายอย่างเลยเป็นสิบอย่างนะครับเป็นพืชอาหารที่เป็นพืชอาศัยที่ใช้เป็นอาหารได้ นั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองเนี่ยประเทศไทยเคยพบตั๊กแตนชนิดนี้ตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสองหมดไปเมื่อปีสองพันยี่สิบห้านะครับประเด็นที่สามตั๊กแตนตัวนี้ใช้รับทานได้แล้วเป็นที่นิยมด้วยขณะนี้แถวแบบนี้เขาเก็บกันขายกิโลสองร้อยบาทปีนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดตั๊กแตนเนี่ยมันสะสมแล้วก็ปริมาณขึ้นมามากทำให้เกินกว่าความจำเป็นที่นำไปใช้เป็นอาหารไอ้ส่วนเกินเนี่ยมันก็หาแหล่งอาหารเขาก็คืออ้อยขณะนี้เข้าระบาดทำลายอ้อยที่จอมบึงประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่นะครับถ้าเราปล่อยไว้นานต่อไปโดยที่ไม่จำกัดปริมาณลงเนี่ยมันตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถไข่ได้ร้อยฟองนะหนึ่งปีเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจากหนึ่งตัวถ้าวางไข่ได้และปีหน้าเจริญเติบโตได้จากหนึ่งตัวจะกลายเป็นร้อยตัว เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่หมื่นตัวจะกลายเป็นแสนตัววิธีการลดขนาดนี้ตั๊กแตนอยู่ในตัวเต็มวัยแล้วเพราะฉะนั้นการการเข้าใกล้เนี่ยไม่เกินสองเมตรตั๊กแตนจะบินหนี เพราะฉะนั้นที่วิธีการจะลดประชากรได้คือทำยังไงเขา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 กินเหยื่อหรือว่าทาให้เขาตายแล้วเองนะครับถ้าเราเอายาไปไล่ฉีดพ่นเขาเนี่ยเหมือนกับเราไล่จากแปลงนี้ไปแปลงนู้นเพราะเราเข้าไปใกล้เขาบินหนีเข้าไปใกล้เขาบินหนีเพราะฉะนั้นกรมวิชาเกษตรได้ทดลองใช้เหยื่อพิษนะครับในการที่ หาว่าจะมีสารอะไรบ้างที่ตัวล่อให้เขาเข้ามาหาแล้วก็ใส่เหยื่อพิษเข้าไปใส่ยาเคมีฆ่าเข้าไปเพราะฉะนั้นเราพบว่ามีสารเคมีที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยศึกษามาแล้วเนี่ยสามารถวางกับดักได้เพื่อจะดึงดูดให้เข้ามาขณะนี้เราวางมาแล้วหนึ่งสัปดาห์พบว่าสามารถลดจำนวนประชากรของตั๊กแตนลงได้มากเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำขณะนี้คือใช้กับดักเหยื่อพิษโดยที่เกษตรกรต้องร่วมมือกันนะครับในการวางกับดักเหยื่อพิษในหนึ่งไร่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจุดแต่ละจุดห่างกันประมาณสามเมตรนะครับแถวอ้อยก็ประมาณแถวเว้นแถวเราจะได้จำนวนประชากรของตั๊กแตนที่ลดลงหลักที่กรมวิชาเกษตรพยายามทำอย่างนี้เพื่อที่จะใช้หลักของความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนอันที่สองหลักของความปลอดภัยเพราะถ้าใช้ยาเคมีฉีดพ่นเนี่ยโอกาสจะไม่ถูกตัวตั๊กแตนก็มีมากอันที่สองอันตรายกับคนอันที่สามนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นถ้าเผื่อเราใช้สารเคมีที่แรงมากเกินไปอันตรายกับสิ่งแวดล้อมด้วยและสุดท้ายคือไม่ได้ผล เพราะตั๊กแตนบินหนีหมดเพราะฉะนั้นจุดที่เราทำคือดึงเข้ามาเรียกเข้ามาแล้วก็ควบคุมเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นซะวันนี้ลดประชากรเข้าซะจะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่าก็เป็นประเด็นที่กรมวิชาเกษตรเข้ามาเพื่อจะขอความร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกรที่จำกัดให้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ตรงจอมบึงนี้แล้วก็กำจัดมันให้หมดแต่ข้อเตือนก็คือว่าตั๊กแตนที่ตายจากการที่ระวางกับดักเหยื่อพิษห้ามกลับห้ามเอาไปรับประทาน นะครับถ้าจะรับประทานก็ใช้สวิงโฉบหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นว่าไปแต่ไม่ควรเอาตั๊กแตนที่ตายจากการวางกับดักเหยื่อพิษไปรับประทานเพราะจะมีเหยื่อพิษในตัวตั๊กแตนเขานะครับ
จากนั้นอธิบดีกรมวิชาการเกษตรได้เดินทางตรวจเยี่ยมร้านค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรณอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
โครงการประชารัฐปัจจัยการผลิตที่รัฐบาลให้เราดำเนินการกรมวิชาเกษตรปกติเราก็ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องควบคุมคุณภาพดูแลตามขั้นตอนอยู่แล้วแต่ว่าขณะนี้เมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีการลงนามระหว่าง เจ็ด สมาคม สองร้อยสามสิบแปด บริษัทที่จะเข้าร่วมโครงการในการขับเคลื่อนและมีส่วนร่วมในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมซึ่งโครงการเนี่ยมีระยะการดำเนินการถึงสิ้นปีนี้นะครับคือธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณถึงเวลานี้ผ่านไปสองเดือนของการดำเนินการเนี่ยมีร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยมากกว่า สองหมื่น ร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกและเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่น กับสามร้อยเก้าสิบสี่ ร้านค้าวิธีการเข้ามาดำเนินการเนี่ยหลักการง่ายๆคือทุกร้านค้าจะต้องเป็นร้านที่ผ่านการประเมิน คิว จ็อบ ก่อน นะครับมีการจัดร้านที่ถูกต้องเป็นยาฆ่าแมลงยากำจัดศัตรูพืชยาโรคพืชก็มีการจัดชัดชัดเจนอันที่สองสินค้าเข้าร่วมโครงการต้องมาตรฐานจะมีการประเมินอยู่ตลอดเวลานะครับว่ามีสารเคมีหรือยาเคมีหรือปุ๋ยตัวไหนที่ที่เป็นที่นิยมของเกษตรกรอันที่สองสารวัตรเกษตรเองจะต้องเข้ามาตรวจเยี่ยมใกล้ชิดตลอดเวลาไม่ใช่เข้าร่วมโครงการแล้วเราปล่อยปละละเลยหรือทิ้งไปเลยหรือหรือไม่ใช่มั่นใจโดยการปล่อยเพราะฉะนั้นความก้าวหน้าของการดำเนินการสารวัตรเกษตรต้องเข้ามาตรวจเยี่ยมทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ทุกสิบห้าวันจะต้องรายงานเข้ากระทรวง
ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาชุดดินที่นำมาทดสอบในงานวิจัยที่นำเสนอคือชุดดินใดระหว่างข้อหนึ่งชุดดินตาคลีหรือข้อสองชุดดินห้วยโป่ง ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าที่ถามว่าโครงการที่สนับสนุนให้เกษตรกรได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานในราคาที่เป็นธรรมคือโครงการใด คำตอบก็คือข้อหนึ่งโครงการสานพลังประชารัฐเพื่อปัจจัยการผลิตคุณภาพนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดีสองท่านที่ตอบถูกและได้รับการคัดเลือกจากทางรายการมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดีห้าท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละหนึ่งเล่มมีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะการเลือกพันธุ์พืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ควบคู่ไปกับการปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดินด้วยการจัดการปริมาณธาตุอาหารในดินให้เหมาะสมกับความต้องการของดินและพืชเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเลือกใช้ปุ๋ยได้อย่างถูกวิธีในปริมาณที่เหมาะสมถือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการควบคุมต้นทุนการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะและนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของผลงานวิจัยเรื่องการตอบสนองมันสำปะหลังต่อการจัดการธาตุอาหารในกลุ่มดินร่วนชุดดินห้วยโป่งซึ่งจะเป็นแนวทางในการขยายผลต่อยอดไปถึงกลุ่มดินชนิดอื่นๆค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้วกลับมาติดตามเรื่องราวทางการเกษตรที่น่าสนใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้บอบและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบ เราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอ เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง